เมื่อเกิดกันแต่ละครั้งเนี่ย ต้องมาสร้างบารมีกันนะจ๊ะ แล้วก็ มา ปรับปรุงผังชีวิตใหม่ ก็คือมาแก้ไขในส่วนที่ เราเคยดำเนินชีวิตผิดพลาดในภพชาติที่ผ่านๆมาด้วย นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่มาใช้กรรมอย่างเดียวแต่มาแก้ไข ให้เราหลุดพ้นจากวิบากกรรมนั้นด้วย นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ ไม่ศึกษาไม่ได้เลย นี่จ้ะ เช่นสมมติใครเกิดมาเป็น ผู้หญิงนี่นะ คือข้างนอกเป็นแมนแมนเนี่ย แต่ใจตรงกันข้ามอย่างนี้นะจ๊ะ ชีสแมนน่ะนะ <laughs> เราจะปล่อยให้ไปตามกระแสกิเลส ที่สอนให้เราต้องทำอย่างที่เขาทำกัน มันอย่างนั้นผิดหลักวิชานะจ๊ะ อย่างนั้นเมื่อไหร่มันจะพ้นวิบากกรรมสักทีละจ๊ะ นี่เนาะ <laughs> เมื่อเรารู้ตัวอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องแก้ไขตัวของเราเอง ถ้าอยากจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ ต้องประพฤติพรหมจรรย์ นี่ไง ต้องประพฤติพรหมจรรย์นะลุงนะ อย่าไปปล่อยเลยตามเลย แล้วก็ไปทำตามๆที่เขา ทำกัน ซึ่งของเขามัน ไม่รู้หลักวิชา อย่างนั้นมันก็ยิ่งไปกันใหญ่แล้วเมื่อไหร่จะพ้น ดีไม่ดีเดี๋ยวไปอบายด้วย ของเก่ายังจะไม่หมดมาเจอของใหม่ นี่ ต้องสู้นะลูกนะ นี่ต้องสู้ ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ นี่เนาะ นี่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้า สมมุติเราเป็นอย่างนี้ ต้องสู้
จึงจะชนะ
ถ้าเราเกิดมาจนอย่าไปมัวลำเค็ญ หรือน้อยอกน้อยใจเนี่ย ถ้าเราระลึกชาติย้อนหลังไปได้เราจะพบว่าเราคือ อดีตคนเคยรวย นี่เนาะแต่เราประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ได้สั่งสมทานบารมี เพราะนั้นพอหมดบุญก็ หมดสิทธิ์ในการใช้สมบัติ สมบัติจะอยู่ได้เพราะเรามีบุญนะจ๊ะ มีบุญเพราะสั่งสมบุญ ไม่ใช่อยู่ๆเราบุญหล่นทับมีไหม
ไม่มี
มีแต่อะไรหล่น
กระสอบข้าวสาร
<laughs> นี่นะ เรื่องนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นชาตินี้เรามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราเลือกเกิดได้ แต่ไม่ใช่ชาตินี้นะชาติหน้าเพราะชาตินี้เราเกิดมาแล้วแต่ชาติต่อไปเราเลือกเกิดได้เราอยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราแล้วเนาะ นี่ อยากจะรวยก็ทำทานอยากจะสวยก็รักษาศีลอยากจะฉลาดก็เจริญภาวนานั่งสมาธิ นี่ไงเอาง่ายๆอย่าเพิ่งไปเรียนอะไรลึกซึ้งเลยเพราะโรงเรียนอนุบาลก็อย่างนี้ อย่างนี้เนาะ อยากจะมีพรรคมีพวกมาแล้วก็ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร นี่นะอยากอายุยืนนะ อยากได้อายุวันนะสุขะ พละปฏิภาณ5อย่างอายุยืนวันนะสดใสมีความสุขมีกำลังกายกำลังใจ มีความเฉลียวฉลาดต้องไปตักบาตร
ใช่
นี่ไง แต่ว่าใกล้ๆนี่นะ อบต.คลองสามนี่นะ ตรงนี้ไง เดี๋ยวเราก็ได้5อย่าง เราจะเอาอะไรล่ะ ก็แล้วแต่เราอ่ะ ใช่ไหมจ๊ะแล้วแต่เราเนี่ย เพราะเราคือ
ผู้ออกแบบชีวิตครับ